นะครับสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยครูว่าทุกคนรู้จักแล้วล่ะคือความยาวทั้งสามด้านเนี่ยเท่ากันหมด ความยาวสามด้านนี้เท่ากันหมดนะครับเนี่ยสมมติว่ายาวด้านละ A นะ เนี่ยทั้งสามด้านก็ยาวเท่ากันเป็น A หมดเลยนะครับ เอาครับ สิ่งที่เราควรจะจำได้ก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย ถือเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย นะครับก่อนหน้านี้เคยอธิบายไปแล้วเนาะ ยกตัวอย่างเช่นการจะเป็นหน้าจั่วเนี่ยต้องมีสองด้านเท่ากันใช่ไหมเราอาจจะยกว่าเนี่ยมีด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากัน เนี่ย ก็บอกได้แล้วว่าเป็นหน้าจั่ว หรือบอกว่าอ่ะมีด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน ก็ยอมรับได้แล้วว่าเป็นหน้าจั่วใช่ไหม หรือบอกว่ามีด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันก็ยอมรับได้แล้วว่าเป็นหน้าจั่ว นะสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปจึงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วก็สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยครับ มุมยอดทั้งสามมุม ก็ต้องโตเท่าๆกันดังนั้นความโตของแต่ละมุม ผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมได้180ใช่ไหมครับ เมื่อมันโตเท่ากันจึงเอามาแบ่ง3ส่วน180หารด้วย3จึงได้มุมละ60อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจำได้เลยครับ นะ มุมภายในแต่ละมุมของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเป็นมุมละ60องศาหมดเลยนะครับ ตรงนี้ควรจำได้ครับ60 60งั้นเส้นที่ลากแบ่งครึ่งมุมยอดตรงนี้นะครับมันก็จะแบ่ง60ออกเป็น30กับ30ภาพนี้ควรจำได้เลยนะ เส้นที่ลากแบ่งครึ่งมุมยอดมันก็จะแบ่ง60เป็น30กับ30เอาละครับ มาดูต่อไปนะครับ สำหรับสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับ เส้นเหล่านี้ครับ จะเป็นเส้นชุดเดียวกันทั้งหมดครับเส้นอะไรบ้าง เส้นมัธยฐาน เส้นแบ่งครึ่งมุมยอด เส้นสูง เส้นสามชนิดนี้จะกลายเป็นเส้นชุดเดียวกันหมดเลยครับ เนี่ยบอกว่า เส้นนี้เป็นเส้นมัธยฐานใช่ เส้นนี้เป็นเส้นสูงก็ใช่ นะเส้นนี้เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดก็ใช่ เส้นนี้นะครับเป็นเส้นมัธยฐานใช่ครับเป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดก็เป็นด้วยเป็นเส้นสูงเป็นด้วย เดี๋ยวครูจะพูดถึงเส้นแต่ละชนิดให้ฟัง นะครับเส้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นทั้งเส้นมัธยฐานเป็นทั้งเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดเป็นทั้งเส้นสูงในเวลาเดียวกันเลยครับ มันจะเป็นเช่นนี้เฉพาะกับสามเหลี่ยมด้านเท่าเท่านั้นนะครับที่เส้น สามประเภทนี้ มันเป็นเส้นชนิดเดียวกันขอโทษมันมาเป็นเส้นเดียวกัน เห็นไหมครับเส้น3ชนิดจะกลายเป็นเส้นเดียวกันในสามเหลี่ยมด้านเท่าเท่านั้น มาทำความรู้จักกับเส้น3ชนิดนี้ครับ โดยรู้จักผ่านสามเหลี่ยมอื่น นะครับเนี่ยสามเหลี่ยมทั่วๆไปนะครับสามเหลี่ยมทั่วไปนะเรามาดูนะครับเส้นที่ครูลาก3อันนี้ครับเนี่ยคือเส้น3อย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับว่ามันเป็นคนละเส้นเลยเห็นป่ะ โอเคนะ เส้นสูงทุกคนรู้จัก สมมุติตอนนี้นะครับครูให้เจ้าAB เป็นฐานสมมติครูให้ AB เป็นฐานนะครับ ให้ AB เป็นฐาน อันนี้คือแนวของฐาน ตัวฐานคือแค่ AB นะครับ ตอนนี้เราให้ AB เป็นฐานอยู่ ทำให้ C เป็นจุดยอด เส้นสูงต้องลากจากจุดยอด C ให้มาตั้งฉากกับแนวของฐานใช่ปะ นี่ครับงั้นก็ต้องเป็นเส้น CS ครับ นี่ครับ ต้องเป็นเส้น CS เท่านั้นเลย เพราะตรงนี้มุมฉาก งั้นเส้น CS เนี่ยนะครับ มันตั้งฉาก กับแนวของฐาน เพราะฉะนั้น CS จะเป็นเส้นสูงครับ เส้นสูงต้องลากจากสุดยอดให้มาตั้งฉากกับแนวของฐาน นะ ถ้าในชีตเดิมมันอยู่หน้า42ครับ นะแล้วอันเนี้ยก็คือชีตที่ครูส่งให้ในไลน์กลุ่มนะครับให้ปริ้น เราลองดูในไลน์กลุ่มนะครับแต่ตอนเนี้ยถ้ายังไม่ได้ปริ้นก็ฟังที่ครูอธิบายก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยปริ้นนะครับตอนนี้ตั้งใจฟังก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะงงๆนะครับ นะอย่าเพิ่งพยายามจดตามตอนนี้นะ อ่ะโอเคต่อไปนะครับ เส้นแบ่งครึ่งมุมยอด เส้นแบ่งครึ่งมุมยอด ครูสมมุติเล่นๆครับ สมมุติว่าตอนนี้ นี่คือมุมยอด ตอนนี้สมมุติว่ามุมยอดอันเนี้ยโต 70 องศาแล้วกันนะครับ สมมติว่ามุมยอดนี้โต 70 องศานะ ดังนั้นเส้นที่แบ่งครึ่งมันก็จะต้องแบ่ง 70 เป็น 35 กับ 35 ใช่ป่ะ นะครับ ตอนนี้มัน นี่แหละครับ 70 ถูกแบ่งครึ่งเป็น 35 กับ 35 เนี่ยตรงนี้ 35 องศา อันนี้ 35 องศา เพราะฉะนั้นเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดก็คือเส้น CI ครับ CI ตอนนี้เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมยอด ยอดที่เราพูดถึงก็หมายถึง มุมACB นะครับ มันแบ่งครึ่งมุม ACB อยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้เด็กจะเห็นแล้วนะครับว่าเส้นฐานกับเส้นขอโทษเส้นสูงนะครับกับเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดเนี่ย ถ้าในสามเหลี่ยมเนี้ยเป็นคนละเส้นกันใช่ป่ะ แต่ถ้าในสามเหลี่ยมด้านเท่า เส้นเดียวกันเลย เส้นเดียวกันเลย เปรียบเทียบแล้วมันก็เหมือนกับเป็น RS นะครับ ถ้าในรูปนี้ก็คือ RS ยังเหลืออีกหนึ่งเส้นคือเส้นมัธยฐาน นะ มาฟังความหมายของมัธยฐานก่อน มัธยะเด็กๆนึกถึงมัธยมอะครับ มัธยะแปลว่าตรงกลางครับ ลองนึกนะ ประถม มัธยม พอจบมัธยมแล้วไปไหนต่อ มหาวิทยาลัยใช่ไหมครับเขาเรียกว่าอุดมศึกษาครับระดับอุดมศึกษา ประถมศึกษามัธยมศึกษาแล้วก็อุดมศึกษา จะเห็นว่ามัธยมเนี่ยอยู่ตรงกลางเห็นป่ะ มัธยะก็รากศัพท์มันก็มาจากคำเดียวกันนะครับก็คือตรงกลางครับมัธยฐานก็คือ กึ่งกลางของฐานครับ กึ่งกลางของฐาน ดังนั้นเส้นมัธยฐานคือเส้นที่ลากจากจุดยอดไปยังจุดกึ่งกลางของฐานที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ลองดูภาพนี้ก่อนจะได้เข้าใจง่ายๆ เนี่ยอันนี้ C นะนี่ A นะนี่ B นะ ถ้าจากจุดยอด C เราจะลากมัธยฐาน เราก็ต้องลากมายังฐานฝั่งตรงข้ามก็คือลากมายัง AB ลากมาที่ไหน ลากมาที่จุดกึ่งกลางของ A กับ B เห็นไหมครับ สมมุติว่าจุดกึ่งกลางของ A กับ B นั้นน่ะคือจุด M แล้วมันแบ่งให้ซีกนี้กับซีกนี้เท่าๆกัน นะจุด M คือจุดกึ่งกลางของฐาน ตอนนี้ AB เป็นฐานใช่ป่ะ นะ AB เป็นฐาน จุด M ก็จะเป็นจุดกึ่งกลาง ของฐานฝั่งที่ตรงข้ามกับจุดยอด C นะครับ ดังนั้นเนี่ย เจ้าเส้น CM ครับ เลือกสีไหนดี อ่ะอันนี้แล้วกัน เนี่ยครับ CM เนี่ยครับจะเรียกว่าเป็นเส้นมัธยฐานครับ นะ ตอนนี้เรายังไม่ลงรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับมัธยฐานไปมากนักนะครับ เรื่องราวของมันมีเยอะเลย นะครับ แต่ให้รู้จักกับมันก่อน นี่ครับ CM เนี่ยคือมัธยฐาน ระยะ AM จึงเท่ากันกับระยะของ MB มัธยฐานคือเส้นที่ลากจากจุดยอด ไปยังจุดกึ่งกลางของฐานฝั่งตรงกันข้าม ลากจากจุดยอดไปยังจุดกึ่งกลางของฐานที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม ตรงนี้พอเข้าใจเรื่องเส้นมัธยฐานหรือยังครับ เห็นนะครับ ถ้าในสามเหลี่ยมทั่วๆไปแล้ว เส้นสามประเภทนี้ก็มักจะอยู่กันคนละอันเลย คนละเส้นเลย แต่ถ้าในสามเหลี่ยมด้านเท่า เส้นสามประเภทนี้กลายเป็นเส้นชุดเดียวกันเลยครับ ใช้ทดแทนกันได้เลยนะครับ ในรูปนี้นะครับ จากในรูปนี้ CM ก็จะเป็นมัธยฐาน CM เป็นเส้นมัธยฐาน จำไว้นะสำหรับสามเหลี่ยมด้านเท่า เส้นมัธยฐาน เส้นแบ่งครึ่งมุมยอด เส้นสูง ล้วนแล้วแต่เป็นเส้นเดียวกันหมด นะครับ เนี่ยมันลากมาแล้วมาตั้งฉากใช่ปะ ก็แปลว่าเป็นเส้นสูงใช่ปะ มันลากมาแล้วมันมาแบ่งครึ่งฝั่งนี้ด้วย ทำให้มันเป็นเส้นมัธยฐานด้วย นะครับ แล้วก็ จากทฤษฎี มันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วยใช่ไหมครับ เจ้าเส้นนี้ มันประพฤติตัวเหมือนกับเป็นถ้ามองในรูปของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะการเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ มันเหมือนกับเป็นแกนพับครึ่งใช่ไหม งั้นมันก็เลยทำให้ ซีกซ้ายกับซีกขวาเท่าๆกันเนี่ย ตรงนี้กับตรงเนี้ยนะ60ถูกแบ่งเป็น30กับ30ดังนั้นมันก็คือเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดไปด้วยเลยครับ เนี่ยเจ้าเส้นนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะครับเนี่ยมันก็แบ่งตรงนี้เป็น30 30นะเจ้าเส้นนี้ก็ลักษณะเดียวกันเลยครับ มันก็แบ่งมุม60เป็น30 30เหมือนกัน ดังนั้นเราจะเรียกตรงนี้ว่าดูนะครับ ถ้าเรามองว่าเส้นเหล่านี้เป็นเส้นสูงเราก็จะเรียกมันว่าจุดตัดของพวกเส้นสูงใช่ป่ะ แต่ถ้าเรามองว่าเส้นเหล่านี้ เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดเราก็จะเรียกมันว่าเป็นจุดตัดของเส้นแบ่งครึ่งมุมยอด ทีนี้ฟังต่อนะ ไอ้จุดตัดของเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดเนี้ยมันมีความสำคัญยังไง จุดตัดของเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดนะครับมันจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมที่สามารถจะแนบอยู่ข้างในนี้ได้ครับ จุดตัดของเส้นแบ่งครึ่งมุมยอด ต่อไปนะครับ อ๋อจริงๆเนี่ยมันเป็น คุณตกไปอันหนึ่งด้วย คุณตกไปอีกอันหนึ่งด้วย เส้นแบ่งครึ่งและตั้งฉาก เส้นแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับฐาน จริงๆเป็นเส้นสี่ประเภทเลยนะครับเส้นที่แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับตัวฐานนะครับ เจ้าเส้นที่แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับตัวฐานเด็กๆลองมองนี่นะ ถ้ามองว่าด้านนี้เป็นฐานจุดเนี้ยแบ่งครึ่งตัวฐานไหม แบ่งไหม เนี่ยมันทำให้ PV เท่ากับ VR ใช่ป่ะแล้วมันก็ตั้งฉากกับตัวฐานด้วย เนี่ยเจ้าเส้นนี้นะครับ แบ่งครึ่งฐานแล้วก็ตั้งฉากกับตัวฐานนะครับ เส้นนี้ก็แบ่งครึ่งฐานนะครับแล้วก็ตั้งฉากกับตัวฐานด้วย เจ้าเส้นนี้ก็แบ่งครึ่งฐานแล้วก็ตั้งฉากกับตัวฐานด้วย ดังนั้นจุดตัดตรงนี้ก็คือจุดตัดของเส้นแบ่งครึ่งแล้วก็ตั้งฉากกับตัวฐานนะครับ จุดตัดของเจ้าเส้นแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับตัวฐานนั้นมันจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมที่ล้อมรอบสามเหลี่ยมได้ นะ ตกลงกลายเป็นว่าโอ้จุดนี้นี่เป็นหลายอย่างเลยนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมที่แนบอยู่ข้างในก็ได้เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมที่ล้อมรอบก็ได้ เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมวงนี้ก็ได้ เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมวงนี้ก็ได้ เห็นนะ แล้วถ้าเรามองว่าเส้นพวกนี้คือเส้นมัธยฐาน จุดนี้ก็จะเป็น จุดตัดของมัธยฐาน จุดตัดของมัธยฐานเนี่ย มันจะแบ่งมัธยฐานทุกเส้นเลยครับ มันจะแบ่งความยาวของมัธยฐานทุกเส้นนะครับ ออกเป็นช่วงยาวกับช่วงสั้น อย่างเช่น เส้นนี้ครับ นี่คือช่วงยาว และนี่คือช่วงสั้น ดูออกไหมครับ ช่วงยาวจะยาวเป็น2เท่าของช่วงสั้นเสมอเลยครับ เช่นถ้าWS เท่ากับ7นั่นแสดงว่า RW ต้องเป็น14เนี่ยจะเป็นเช่นนี้เสมอเลยครับ จุดตัดของมัธยฐานนะครับ จะแบ่งมัธยฐานออกเป็น2ต่อ1ช่วงยาว2ส่วน ช่วงสั้น1ส่วน งั้นถ้าเรารวมทั้งเส้นก็จะถือว่าเป็น3ส่วน เนี่ยช่วงสั้นเนี่ย1ส่วนนะครับ ช่วงยาวเนี่ย2ส่วน ดังนั้นถ้าทั้งเส้นมันจึงถือได้ว่าเป็น2ส่วนรวมกับ1ส่วนก็คือ3ส่วน ตรงนี้งงๆวะครับ สรุปกับสามเหลี่ยมด้านเท่านะ กลายเป็นว่าเส้นทั้ง4ประเภทนี้ จะกลายเป็นเส้น ชุดเดียวกันหมดเลยนะครับ เส้นอันนี้ด้วย